สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูถึงความแตกต่างของลิ้น Rico กล่องสีส้มและ Royal กล่องสีฟ้า แล้วเราจะมาดูรายละเอียดของแต่ละรุ่นกัน รุ่นแรก Rico กล่องส้มซึ่งถือได้ว่าเป็นรุ่นที่มีมานานแล้ว เป็นรุ่นที่นักดนตรีส่วนใหญ่จะเคยผ่านการใช้งานมา และรุ่นต่อไปคือ Rico กล่องฟ้าจะเป็นรุ่นที่มีคุณภาพที่สูงกว่า Rico กล่องส้ม โดยจะนิยมมากในหมู่นักเรียนนักศึกษาและดนตรีคลาสสิกส่วน Rico กล่องส้มก็จะนิยมมากในหมู่นักเรียน แล้วก็นักดนตรีแจ๊สซึ่ง Rico กล่องส้มจะมีราคาที่ค่อนข้างจะถูกกว่า แต่คุณภาพของ Rico Royal จะมีคุณภาพที่สูงกว่าเนื่องจากใช้การเลือกของไม้และการผลิตจากเครื่องจักรที่มีคุณภาพสูงสำหรับดูทางด้านกายภาพ Rico กล่องส้มจะเป็นลักษณะของ unfilled ซึ่งในช่วงตัวกลางของลิ้นตรงตัว U จะไม่มีการตัดบากด้วยตะไบส่วน Royal กล่องสีฟ้าตรงช่วงตัว U จะมีการตะไบตรงระหว่างกลางลิ้นทำให้มีการ control ควบคุมเสียงได้ง่ายสำหรับความแตกต่างของลิ้นนอกจากเรื่องของการตัดของช่วงตรงกลางของไม้เป็นแบบ fill และ unfill แล้วลิ้น Rico Royal จะมีลักษณะของความแข็งของลิ้นเนี่ยที่มีความแตกต่างมากตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าส่วน Rico Royal จะมีความแตกต่างความหนาของลิ้นแค่เบอร์สองถึงเบอร์สี่เท่านั้นสำหรับ Rico กล่องส้มจะให้เสียงที่หนักแน่นและทรงพลัง สำหรับ Royal กล่องฟ้าจะให้การตอบสนองของเสียงที่รวดเร็วและเสียงที่มีความชัดเจนควบคุมได้ง่าย สำหรับผู้ที่เคยใช้งาน Rico กล่องส้มมาแล้ว อยากแนะนำว่าให้ลองใช้กล่องฟ้า เพราะว่าด้วยคุณภาพที่สูงกว่าในราคาที่ไม่แตกต่างกันมาก จะได้คุณภาพเสียงและคุณภาพการควบคุมการใช้งานได้ดีกว่า